ฉันมาถึงเมืองบอมเบย์เมืองหลวงของรัฐมหาราชเพื่อเดินทางต่อไปยังถ้ำอชันตาที่ได้ชื่อว่าเป็นวัดถ้ำในพุทธศาสนาที่งดงามและเก่าแก่ที่สุดในโลก บอมเบย์เป็นเมืองท่าชายฝั่งตะวันตกที่เจริญที่สุดของอินเดียสั่งสมความเจริญมั่งคั่งจากการค้านาประเทศมานานตั้งแต่สมัยโบราณ ที่นี่เป็นหนึ่งในดินแดนที่พระสมณทูตของพระเจ้าอโศกนำศาสนาพุทธเข้ามาเผยแผ่ คือตอนเหนือของบอมเบย์และแคว้นมหาราชบนที่ราบสูงเดคคาน เรื่องราวการสร้างวัดถ้ำของพระสงฆ์ก็ได้เริ่มต้นขึ้นที่นี่ตั้งแต่พุทธศักราช สามร้อยห้าสิบ ท่ามกลางเทือกเขาสลับซับซ้อนบนที่ราบสูงเดคคาน พระภิกษุในสมัยนั้นได้ค้นพบสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับทำเป็นกุฏิอยู่อย่างสันโดษห่างไกลผู้คน ประวัติศาสตร์หน้าต่อมาของศาสนาพุทธในอินเดียก็ได้ปรากฏขึ้น ในหมู่ถ้ำบริเวณฝั่งตะวันตกของที่ราบสูงเดคคานนั่นเอง ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสอง จอห์น สมิธ นายทหารชาวอังกฤษได้ตามล่าเสือเข้ามาถึงยอดเขาแห่งหนึ่งบริเวณหมู่บ้านอชันตาใกล้กับเมืองออรังคบาท ขณะที่เขามองไปที่หน้าผาหินฝั่งตรงข้าม ซึ่งปกคลุมไปด้วยต้นไม้หนาทึบ ก็ได้สังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่มีรูปร่างแปลกไปจากหน้าผาหินในบริเวณนั้น สิ่งนั้นดูคล้ายกับส่วนโค้งของสิ่งก่อสร้างที่มนุษย์ทำขึ้น ด้วยความแปลกใจจอห์น สมิธจึงปีนหน้าผาลงไปสำรวจ และเขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าบริเวณนั้นมีวัดถ้ำเป็นจำนวนมากซ่อนตัวอยู่ในป่ารกแห่งนั้น ถ้ำเหล่านี้ถูกเจาะลึกเข้าไปในภูเขาเพื่อสร้างเป็นวัดเป็นวิหารขนาดใหญ่ ภายในเต็มไปด้วยงานแกะสลักหินเป็นเจดีย์เป็นพระพุทธรูปเป็นเรื่องราวต่างๆในพุทธประวัติและชาดกของศาสนาพุทธเต็มไปหมด และเขาก็พบว่าสิ่งที่เขามองเห็นแต่ไกลนั้นก็คือส่วนโค้งของประตูถ้ำขนาดมหึมาแห่งหนึ่ง ที่โผล่พ้นยอดไม้ออกมานั่นเอง และที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คือวันที่เขาพบถ้ำเหล่านี้ซุกซ่อนตัวอยู่ที่นี่มานานถึงกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีแล้ว การค้นพบหมู่ถ้ำอชันตาในครั้งนั้นทำให้โลกต้องตื่นตะลึงกับความมหัศจรรย์ของศิลปะวัดถ้ำที่ไม่มีใครเคยเห็นหรือรู้เรื่องมาก่อน ขณะเดียวกันก็ทำให้นักประวัติศาสตร์ นักโบราณคดีไปติดประต่อเรื่องราวของศาสนาพุทธในอินเดียได้อย่างชัดเจน เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ด้วยการศึกษาจากภาพแกะสลักหินภายในถ้ำ ที่ยังคงอยู่อย่างยืนยง ไม่ผุกร่อนพังทลายไปเหมือนพุทธสถานอื่นๆ เพราะทุกอย่างที่นี่ทำขึ้นจากหินภูเขาทั้งก้อน ฉันเองก็ยอมรับว่ารู้สึกตื่นเต้นและทึ่งมากทีเดียวที่มาเห็นสิ่งก่อสร้างจากฝีมือมนุษย์ที่ใหญ่โตโอฬารขนาดนี้ เพราะแรงศรัทธานี่เองที่ทำให้มนุษย์สามารถทำงานศิลปะมหัศจรรย์เช่นนี้ได้ ถ้ำเหล่านี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่อยู่ของสงฆ์ เป็นวัด เป็นวิหาร โดยใช้วิธีเจาะภูเขาทั้งลูกเข้าไป บางถ้ำมีถึงสามชั้น มีทางเดินเชื่อมถึงกันตลอด ถ้ำที่ก่อสร้างในยุคแรกๆ เป็นวัดถ้ำของพุทธฝ่ายเถรวาท ถ้ำนี้ถูกระบุว่าเป็นถ้ำแรกที่สร้างขึ้นที่นี่ พระสงฆ์ในยุคนั้นได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยอย่างเรียบง่าย โดยเจาะหินเข้าไปเปิดโล่ง ใช้เป็นที่นั่งสนทนาธรรม ส่วนผนังทั้งสามด้านก็สกัดหินเจาะเข้าไปเป็นห้องนอน ภายในมีเตียงหินห้องละสองหลัง อารามแต่ละแห่งอาจมีพระสงฆ์อาศัยอยู่รวมกันตั้งแต่สองรูปถึงยี่สิบรูป บางแห่งยังมีร่องรอยให้เห็นว่ายังสร้างไม่เสร็จ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าพระสงฆ์จะใช้วิธีสร้างไปอยู่อาศัยไป พอมีกำลังทรัพย์ที่ชาวบ้านบริจาคมาจึงจะก่อสร้างเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ วัดของพุทธฝ่ายเถรวาทหลายถ้ำถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นห้องบูชา ด้วยฝีมือการแกะสลักของช่างในยุคนั้น พวกเขาได้สกัดหินจากด้านนอกเข้าไป และสกัดจากเพดานถ้ำลงมาจนได้ห้องโถงขนาดใหญ่ มีระเบียงทางเดินอยู่ด้านข้าง มีเจดีย์อยู่ปลายสุดของห้อง การสร้างเจดีย์ไว้เพื่อสักการะบูชาแทนองค์พระพุทธเจ้า เป็นธรรมเนียมเดียวกับการสร้างพระสถูปเจดีย์ที่สืบทอดมาจากชาวพุทธทางอินเดียตอนเหนือนั่นเอง ถ้ำอชันตาในยุคแรกจึงยังไม่มีการแกะสลักพระพุทธรูปให้เห็น ถ้ำเจดีย์แห่งนี้เป็นถ้ำบูชาขนาดใหญ่ที่สุดในหมู่ถ้ำอชันตาที่จอห์นสมิธได้พบเห็นเป็นครั้งแรก ตอนที่เขาเข้ามาในถ้ำดินโคลนได้ทับถมสูงขึ้นไปจากพื้นถ้ำกว่าครึ่ง เขาได้จารึกชื่อไว้บนเสาหินพร้อมลงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันสามร้อยหกสิบสอง วันที่ถ้ำอชันตาปรากฏสู่สายตาชาวโลก ยังมีรอยจารึกสำคัญที่พบในถ้ำเดียวกันนี้ระบุชื่อกษัตริย์พระองค์หนึ่งในราชวงศ์สาตวาหนะ ทำให้นักประวัติศาสตร์ได้รู้ว่าวัดถ้ำที่อชันตาได้รับการอุปถัมภ์อย่างต่อเนื่องจากพระมหากษัตริย์ตั้งแต่การสร้างวัดถ้ำในยุคแรกๆ ลักษณะของหมู่วัดถ้ำอชันตานั้นพบว่ามีถ้ำมากกว่า สามสิบ ถ้ำเรียงตัวต่อเนื่องกันยาวหลายร้อยเมตรบนเชิงเขาสูงเป็นวงโค้งรูปพระจันทร์เสี้ยว บริเวณหน้าถ้ำแต่ละแห่งสร้างเป็นบันไดลงไปยังแม่น้ำสายเล็กๆที่ไหลลดเลี้ยวไปตามหุบเขา แม่น้ำสายนี้คือแม่น้ำวโคระ ซึ่งจะมีระดับน้ำขึ้นสูงในช่วงฤดูฝน ในอดีตแม่น้ำสายนี้ยังเป็นเส้นทางหลักในการเดินทางของพระภิกษุและชาวบ้านมายังวัดถ้ำอชันตา ถ้ำพุทธฝ่ายเถรวาทที่อชันตาเจริญรุ่งเรืองอยู่ต่อมาอีกราว สองร้อย ปี จนถึงพุทธศักราช ห้าร้อยห้าสิบ ก็ไม่ปรากฏร่องรอยการสร้างวัดถ้ำของพุทธฝ่ายเถรวาทที่นี่อีกต่อไป การสร้างวัดถ้ำที่อชันตาหยุดหายไปนานถึง สี่ร้อย ปีจึงกลับมาสร้างต่ออีกครั้งในราวพุทธศตวรรษที่สิบ แม้ยังไม่มีคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับพุทธสถานที่ถ้ำอชันตาในช่วง สี่ร้อย ปีที่เว้นว่างไป แต่ในช่วงเวลานั้นเองก็ได้เกิดความเคลื่อนไหวสำคัญที่พลิกโฉมศาสนาพุทธในอินเดียไปอย่างสิ้นเชิง สิ่งหนึ่งก็คือการเกิดขึ้นของพระพุทธรูป สิ่งที่สองคือศาสนาพุทธสายมหายานได้เกิดขึ้นแล้วอย่างเต็มตัว การสร้างวัดถ้ำที่อชันตาระยะที่สองเริ่มขึ้นอีกครั้งหลังจากศาสนาพุทธในอินเดียได้เข้าสู่ยุคของมหายานไปแล้วถึง สี่ร้อย ปี ในบรรดาวัดถ้ำทั้งหมด พบว่ามีวัดถ้ำในแบบพุทธมหายานถึง ยี่สิบสี่ ถ้ำ ทั้งหมดถูกสร้างขึ้นในสมัยคุปตะ ซึ่งเป็นยุคทองของศิลปะอินเดีย พระภิกษุฝ่ายมหายานได้เข้ามาอยู่อาศัยเป็นจำนวนมาก และปรับเปลี่ยนถ้ำให้เหมาะสมกับพิธีกรรมที่ทำขึ้น ถ้ำพุทธมหายานที่ใหญ่โตและสวยงามที่สุด คือถ้ำหมายเลขสี่ จากวิหารแบบเรียบง่ายที่สร้างขึ้นในสมัยพุทธฝ่ายเถรวาท ถูกเปลี่ยนไปเป็นห้องโถงใหญ่โตโออา สลักหินเป็นเสาสูงมากมาย ที่หัวเสาถูกแกะสลักเป็นลวดลายงดงาม ทั่วทั้งคูหาถ้ำ ผนังด้านในทั้งสองด้าน แกะสลักเป็นพระพุทธรูปและพระโพธิสัตว์ขนาดใหญ่ ที่แสดงให้เห็นถึงฝีมือช่างประติมากรรมชั้นสูง ในการแกะสลักหินออกมาได้อย่างอ่อนช้อยสวยงาม ด้านในสุดถูกเจาะเข้าไปเป็นห้อง แกะสลักเป็นแท่นและพระพุทธรูปเอาไว้สักการะบูชา ถ้ำนี้เป็นถ้ำที่ได้รับการกล่าวขวัญไปทั่วโลกว่ามีภาพเขียนสีที่งดงามมากที่สุด แม้เวลาจะผ่านมานานถึงกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี ก็ยังคงสีสันและลายเส้นที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์มาก ภาพที่โด่งดังที่สุดเป็นภาพพระโพธิสัตว์ปัทมปาณี และพระโพธิสัตว์วัชระปาณี ภายในถ้ำค่อนข้างมืดสลัว มีเพียงแสงไฟเย็นสีเขียวส่องไว้ที่ภาพ ทางการอินเดียห้ามใช้แสงแฟลชหรือแสงใดๆในการถ่ายภาพอย่างเด็ดขาด ด้วยเกรงว่าจะไปทำลายสภาพดั้งเดิมภายในถ้ำ ภาพที่ฉันได้มาจึงไม่สวยสดอย่างที่เห็นด้วยตาในขณะนั้น เทคนิคในการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ถ้ำอชันต้านั้น มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างมากในระดับนานาชาติ ภาพพุทธประวัติและชาดกเหล่านี้เขียนขึ้นก่อนยุคเรเนซองส์ของกรีกซะอีก แต่ศิลปินในยุคนั้นก็รู้เทคนิคที่จะทำให้ภาพมีมิติ ดูสมจริงสมจัง งดงามทั้งสัดส่วนและการใช้สีมาก่อนแล้ว งานจิตรกรรมฝาผนังที่ถ้ำอชันตาจึงได้กลายเป็นงานศิลปะคลาสสิกของอินเดีย ให้ศิลปินรุ่นหลังยึดถือเป็นแบบอย่างกันต่อมา